สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้จาก NPSHOP นะฮะเดี๋ยวมารีวิวนะครับ เป็นเรือบังคับวิทยุนะครับอ่าเป็นจากค่าย เอฟ ที Racing นะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็น อ่า รหัสนะครับอ่า เอฟ ที ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ เป็น Racing Boat นะฮะก็คือเป็นเรือบังคับวิทยุอ่าความเร็วสูงอ่าประมาณนั้นนะครับอ่าเป็นรุ่นอ่า มอเตอร์ brushless นะครับแล้วก็สามารถที่จะพลิกกลับได้เองนะครับ เวลาคว่ำนะครับ top speed สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมง นะครับ อ่าคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แบตเตอรี่ LiPo นะฮะ ก็จะเป็น speed control แยกนะครับ speed control กับ receiver นะครับ จะเป็นอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ก็เป็นมอเตอร์ brushless อ่าแบตเตอรี่ สาม เอส นะฮะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ ยี่สิบห้า C นะครับ นะครับรีโมทแบบชนิดไกปืนนะครับ ก็เดี๋ยวแกะกล่องแล้วก็รีวิว การเล่นให้ดูนะครับ สินค้า อ่ามาตรฐานมอกนะครับ ก็คือ รับรองมาแล้วนะครับผม แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นตัวเรือ นะครับ ส่วนในนี้กล่องนี้ก็จะมีอะไรบ้างอ่ามาดู อันนี้ก็จะเป็น อ่า แท่นวางเรือนะครับ ก็ประกอบ นี้นะครับ อ่าก็จะเป็นที่วางเรือแบบนี้นะครับสำหรับวางโชว์นะครับ แล้วก็มีชุดซ่อม อ่าเป็นชุด จาระบีนะครับ หรือสารหล่อลื่นนะ มีประแจถอดใบนะครับ ถอดใบพัด มีใบพัดสำรองนะครับให้ สองใบ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว กันชนหัวเรือมีให้สองอันนะครับ ก็ใส่อันนึงนะครับ ใส่ลงไปก็จะมีตัวล็อก เสียบเข้าไปในรูนะครับแบบนี้ กันกระแทกนะครับ สำหรับชนขอบสระขอบปูนนะครับ ก็จะช่วยได้ รีโมทเป็นแบบไกปืนนะครับ ใช้ถ่านนะครับ หกก้อน ถ่านผมก็ ลูกผสมนะครับ ออกหลายคลิปแล้วนะฮะ ถ่านเนี้ย ก็ใช้รีวิวเรื่อยๆนะครับ จน ถ่านนี่เป็นอุปกรณ์สิ้นเปลืองมากเลยนะครับถ่านรีโมทคุณต้องซื้อใส่นะครับหกก้อน ชุดหนึ่งถ่านใหม่เล่นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แบตเตอรี่ตัวเรือนะครับอ่าอยู่ในเรือ ฝาครอบจะเป็นแบบสองชั้นนะครับมันกันน้ำ แต่ไม่ได้ว่ากันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกก็มีน้ำเล็ดลอดเข้าไปบ้างนะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ จะมีที่ชาร์จ นะครับมีอันนี้เป็นอันเรียกอะแดปเตอร์ ตัวนี้คือกล่องชาร์จ เสียบเข้าหากันนะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ ของแท้ จะเป็นสีเขียวนะครับ สำหรับใครที่ซื้อแบตเตอรี่เสริมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้ก็มีแบตเตอรี่เสริมก็บอกผมละกันเอาแบตแท้หรือว่าใช้แทน ถ้าแบตแท้เนี่ยแพงนะครับก้อนหนึ่งก็ เจ็ดร้อย อ่าทีนี้เรามาดูแบตเสริมแบตเสริมที่แบบ ซื้อเพิ่มเอาไปใช้งานนะครับ อันนี้พันแปดร้อยแอมป์ ก้อนละเจ็ดร้อย อันนี้นะครับก้อนละห้าร้อยกว่าบาทนะครับแต่เป็นสองพันสองนะฮะยี่ห้อเฮลิคอป แอมป์มากกว่ากันนะครับค่า C ตัวนี้ สามสิบ C สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สองพันสองร้อยมิลลิแอมป์ตัวนี้ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ค่า C ยี่สิบห้า C นะครับต่ำกว่ากัน ห้า C แล้วก็แอมป์ ต่ำกว่ากัน สี่ร้อย แอมป์ นะครับแต่ถามว่าความแรงเท่ากันไหมไอ้ตัวนี้จะช่วยให้ความเร็วเพิ่มมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวนี้ก็เร็วอยู่นะครับ โอเคนะครับ เรื่องของแบต เวลาชาร์จนะครับก็เสียบเข้ากับตัวรับนะฮะเวลาเต็มนะครับมันจะตัดเองนะครับก็คือถ้าเต็มไฟแดงจะดับ นะครับประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกันอ่า ผมจะลองเป็นแบตเตอรี่เดิมให้ดูก่อนนะครับ ว่าแรงประมาณไหน เปิดรีโมทก่อนนะครับ เสียบนะครับผม อันตรายนะครับก็พยายาม กับเด็กๆผู้ใหญ่ต้องคอยดูนะครับอย่าไปเผลอไปโดนใบพัดนะครับ เลือดซิปนะครับบอกไว้ก่อน เพราะว่าตัวนี้ไม่ไม่มีเซ็นเซอร์เหมือนพวก FT ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ อ่าเรามาลองดูแบตเตอรี่เดิมติดเครื่องนะครับผมจะลองให้แป๊บเดียว เพราะว่าแบตก้อนนี้ไม่ได้ชาร์จมาแต่ไอ้แบตเสริมนะผมชาร์จมาเอาชาร์จมาเต็มอยู่ อันนี้ก็จะให้ลองประมาณนึงว่ามันแรงขนาดไหน อ่านะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหมด อ่าลืมอธิบายอ่าชุดเรือเป็นระบบ servo นะครับ ก็คือเลี้ยว เลี้ยวตามมือนะครับ ตัวนี้จะมีฟินหางก็คือเอาไว้ ดักน้ำช่วยให้เรือนั้นแบบ เรือแบบใช้ความเร็วสูงอ่ะก็คือมันจะดักน้ำกันหางไว้ให้เรือนั้นมันพยายามให้ไปตรงที่สุดนะครับ โอเคนะฮะ อ่า ขออนุญาตเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็น แบตเตอรี่เสริมแล้วกัน เพราะว่าผม จะได้รีวิว ให้ดูด้วย ให้ดูแบบนานๆอ่ะ ก็คือผมชาร์จมาแล้ว ทำการบ้านมาแล้ว ตัวนี้มันก็ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ อ่านี่มันจะใหญ่กว่ากันนิดนึง ใส่ลงไปก็จะฟิตๆหน่อยนะครับ แต่ใช้ได้ นะครับ นะครับ ก็ลง ลงช่องเดิมได้พอดีนะครับ เนี่ย หนักกว่ากันหน่อยนึงนะครับ แต่ใช้ได้ ผมตกหล่นอีกแล้ว ลืมอธิบายอีก รุ่นนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย ว่า หลักการของมันทำงานยังไงนะครับ เรือวิ่งน้ำเข้านี่นะครับ เข้ามาที่ speed control นะครับ จากนั้น วนมาที่มอเตอร์ แล้วก็พ่นออก ข้างๆนะครับ นะพ่นออกอ่าพ่นออกข้างนี้รูนี้นะครับ โอเคนะฮะ มา โอ้ ยอด รีโมทนะครับ เราจะสามารถที่จะปรับ อ่า กินซ้ายกินขวาได้นะครับ อ่า เนี่ย ก็มองเห็นถึงความแตกต่างนะครับ ในการออกตัวก็คือแบตเสริมจะแรงกว่านิดนึง ช้าได้เร็วได้นะครับ การควบคุมประมาณร้อยเมตรนะครับ อ่าแต่สัญญาณมันได้ไกลกว่านี้อยู่แต่คือระยะห้าสิบเมตรหกสิบเมตรมันก็เกินระยะสายตาเราแล้วนะครับ อย่ากดเต็มตลอดนะครับพยายามที่พักมันบ้างนะครับ เร็วบ้างช้าบ้างนะครับอย่าไปซัดตลอดมอเตอร์ไหม้นะครับ ถึงจะมีน้ำผ่านก็จริงนะครับแต่ไหม้ได้ ถ้าใครซื้อไปนะครับถ้ามีโอกาสสั่งชุดอัปเกรดหางเสือไปนะครับเอาไปเปลี่ยน นะครับ อ่าเป็นหางเสือแบบอลูมิเนียมนะครับเอาไปเปลี่ยน ผมไม่ได้ว่าหลอกอยากขายของอยากได้เพิ่มนะครับแต่แนะนำว่ามันดีจริงคือ พวกนี้เล่นจริงๆพอเร็วปุ๊บมันเร็วพอเราหักกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย บ่อยๆเข้าหางเสือมันหักนะครับมันเป็นพลาสติก ต้องเปลี่ยนเป็นชุดอัปเกรดนะครับ แบตเตอรี่เดิมนะครับการเล่นก็คือเล่นแบบผมเนี่ยเร็วบ้างช้าบ้างก็ประมาณสิบนาทีหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับก็ระยะเวลาการเล่นมันไม่ต่างกันหรอกนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันแรงกว่านิดนึง ครับอ่าใครสนใจนะครับติดต่อได้ตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงนะครับส่วนราคาผมจะลงไว้แปะไว้ที่คลิปวิดีโอเลย นะครับผมโอเคครับ